สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้เราตัดกิ่งมะเฟืองเปรี้ยวเอามาปักชำ นี่ ตอนนั้นปักไปหลายกิ่งแล้วนะ แต่รอดมาประมาณ3กิ่งมั้ง3หรือ4กิ่งเนี่ย1 2 3 4นอกนั้นจะเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องตัดมาหลายๆขนาดอะ เนี่ย เราต้องตัดมาหลายๆขนาด เพราะเราไม่รู้ว่ากิ่งไหนที่มีความสมบูรณ์ที่เหมาะจะ ปักชำ ลองดู กิ่งเล็กกิ่งใหญ่ เนี่ยที่รอดเนี่ย นะ กิ่งเล็กกิ่งใหญ่ตัดเอามาจิ้มๆไว้ก่อนตัดปุ๊บทิ่มปั๊บ เดี๋ยวก็จะปักไว้ในนี้แหละ เนี่ยมะเฟืองหวานมะเฟืองเปรี้ยว เดี๋ยวริดใบออกแล้วก็จิ้มๆไว้ จริงๆมันต้องตัด ปักชำตอนเย็นๆนะเนี่ย อันนี้มาทำตอนเช้า นี่ มะเฟือง ริดใบออก ริดใบออก ตัดใต้ข้ออย่างนี้แหละ นะ ตัดใต้ข้อตรงนี้ก็ได้ ลองดูนะตัดกิ่งอ่อน กิ่งเล็กกิ่งอ่อนกิ่งแก่ ลองดูให้หมด แล้วก็ปักทิ่มกดดินให้แน่นๆ อันนี้กิ่งนี้ยาว ตัด2ท่อนเลย ลองดู พวกเราเป็นนักทดลองนะ กลุ่มปลูกผักเป็นนักทดลอง ที่ มีห้องแลบ กว้างมาก <laughs> ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวน ห้าวห้าวหวนหวนทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกันตัดใต้ข้อ จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่าน ผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา คนรักการปลูกที่ดูเราอยู่ตอนนี้แต่ยังไม่ได้สร้างช่อง สร้างเลยสร้างเลย ก่อนที่อินเทอร์เน็ตมันจะล่มสลาย <laughs> มีวันล่มสลาย นะดูใน Walking Dead เนี่ย ดูหนังเรื่อง Walking Dead พวกอะไรนะโรคระบาดอะไรต่างๆนะ ทุกสิ่งทุกอย่างล่มสลายหมดเลยสาธารณูปโภค เราก็ต้องกลับมาทำอะไร Back to the basic เตรียมพร้อมไว้ก่อนนะพวกเรา อันนี้ตัดใต้ข้ออันนี้สองกิ่งได้นะ เตรียมพร้อมไว้ให้ดีๆ คือพวกเราเนี่ย ที่อยู่ใน วัย50 up ชีวิตมันผ่าน back to the basic มา ตลอดใช่ไหม หุงข้าวใช้ฟืนเตาถ่านมันทำเป็นหมดอะ ใช่ไหม แต่พวกไอ คนที่จะเดือดร้อนคือเด็กรุ่นใหม่ที่เกิดมาจากเครื่องอำนวยความสะดวกทุกสิ่งอย่าง เด็กพวกนี้แหละที่จะลำบาก เกิดมาเจอเตาแก๊สเกิดมาเจอไฟฟ้าเรียบร้อยหมดแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมีเครื่องอำนวยความสะดวกที่ใช้ไฟฟ้า เขาก็ ต้องมาเรียนรู้ <laughs> ต้องกลับมาเรียนรู้อะ ในการใช้ชีวิตแบบนั้น ถามว่าโอกาสมันจะมีไหม ก็ เตรียมพร้อมไว้ก่อนแล้วกันมีไม่มี เนาะ คนที่ทำช่อง YouTube ต้องเตือนภัยระวังกันหน่อย เล่นเฟซ วันดีคืนดีมีคนเอารูปเราไป ใช้โกงคนนู้นคนนี้ ตอนนี้เราก็กำลังสืบหาตัวฆาตกรอยู่ <laughs> เราก็จะสร้าง เฟซปลอม พวกมันนะเวลาเราขอเบอร์โทรศัพท์มันไม่ให้นะ ไอ้พวกเนี้ย มันไม่คุยด้วยเลย มันไม่คุยด้วยเลย โอ้ยตายแล้วป๊าป๊าเราจามฮัดเชยเชย ไอ้พวกปลอมไอ้พวกโกงโกงมิจฉาชีพเนี่ยเวลาขอเบอร์โทรศัพท์มันไม่ให้แล้วมันไม่คุยด้วยนะ บอกให้วิดีโอดูรูปไหนดูรูปบอลสีหน่อยวิดีโอให้ดูมันก็บอกไม่ว่างบ่ายเบี่ยงไปเรื่อย
นี่เหรอไอ้ไนท์มาให้
ใช่มันป้ามันเล็กไปแต่ป้าไปใส่นู่นเลย ไป
ใช่แล้วไน เอามาผิดแล้ว
ป้าไปบอกยังไงอ่ะไปบอกเขายังไงอ่ะ
โอ้ย
ฮะ ต่อแล้วกัน มา เราไปตัดมาอีก อันนี้เป็นกิ่งใหญ่ พูดถึงตอนไหนละเรื่องไหนละ พูดถึงไอ้พวกมิจฉาชีพมันจะไม่ยอมให้นะ มันจะไม่ยอมให้เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ พอขอเบอร์ขอให้มันวิดีโอคอลมันไม่คุยด้วยแล้ว เสร็จแล้วมันอาจจะบล็อกเราไปเลยก็ได้ มิจฉาชีพมัน save ตัวเองด้วยไง เดี๋ยวเราว่าจะอัดคลิป พูดแบบ เต็มๆเลยเตือน เราอัดไปแล้วนะ ลงช่องต้อมปลูกผักกินเองนั่นแหละ ทำช่อง YouTube กันนะทุกคน นี่กิ่งใหญ่เห็นไหม ตัดมันหลายขนาดเลย ตัดใต้ข้อ วางแบบเนี้ย ให้มันเฉียงๆเลย วางกรรไกรแบบนี้ แล้วตัด ให้เป็นปากฉลาม เปิดแผล เพื่อที่จะให้มัน รากมันออกได้เยอะๆแต่ทีนี้ ต้องรอลุ้นว่ามันจะติดไม่ติดแค่นั้นเอง แค่นี้แล้วก็จิ้มเข้าไป เอากิ่งเล็กกิ่งใหญ่เอามา กดดินให้แน่นๆอย่าให้มีรู ทีนี้มันจะติดกี่กิ่งก็ไม่เป็นไร เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นป่ะดินเดียวกันหมดเลยเห็นป่ะกระถางเนี่ย ปัก10กิ่งติด3เงี้ยมันก็เกิดจากอะไรอ่ะ เกิดจากความสมบูรณ์ของกิ่ง ใช่ไหม ทำไปเรื่อยๆพวกเราทดลองไปเรื่อยๆ ทดลองไปแบบ นี่เรายังไม่ได้ เอาไอ้นี่มาปักเลยนะ กิ่งของ เราเคยปักแล้วแต่มันไม่ติดไงกิ่งของ ตะลิงปิง ปักแล้วยังไม่ติดนะตะลิงปิงเนี่ย มันน่าจะ ใช้ได้หลายๆกิ่ง เดี๋ยวลองดู เวลาจะตัดปักชำให้ตัดใต้ข้อ เนี่ยตัดใต้ข้อ ตัดใต้ข้อแล้วเอากดข้อให้จมดินเลย เนี่ยต้องเหลือพื้นที่ให้มันแตกตรงนี้ เนี่ย ให้มีพื้นที่จ้าสวัสดีจ้า พี่หนุ่ยเพื่อนบ้าน ที่น่ารัก ทักทายทุกเช้าทำกับข้าวให้กินด้วย <laughs> เนี่ยแล้วก็จิ้มเข้าไป กดดินให้แน่นๆรดน้ำให้ รดน้ำเช้าเย็นน่ะ เพราะยังไงก็ต้องการความชื้น ปักมันแบบนี้แหละหลายๆกิ่ง ตัดริดใบออกให้หมด ธรรมชาติของพืชเวลา เขา สมบูรณ์เมื่อไหร่ กิ่งพันธุ์พร้อมที่จะขยายใช่ไหมพร้อมที่จะแบบว่า ขยายพันธุ์ต่อ เขาก็จะแตก รากออกมา เขาก็จะแตกรากออกมา ให้เราได้ชื่นชม จิ้มเข้าไป เนี่ยปักเข้าไปเนี่ยทั้งหมดไม่รู้กี่กิ่ง โอกาสรอด จะมีมากน้อยแค่ไหนไม่รู้ มันต่างจากอะไรวะต่างจากมันปูอ่ะเนี่ย มันปูอ่ะ เราปัก10กิ่งมันติด10กิ่งน้อยมากที่มันจะแบบมีกิ่งที่แบบ เน่าอ่ะ มันปูตัดปักชำง่าย แต่หลายคนก็บอกปักติดยากเมื่อแล้วแต่เนาะ ขยันทำไปพวกเราทำไปจนกว่ามันจะไม่มีแรงนะ เดี๋ยวเอาเนี่ย ไปทำไอ้นี่ไปทำปุ๋ย ทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัดมันนี่ไม่เคยทิ้งทำปุ๋ยหมักได้หมดแหละ พืชผักต่างๆทำได้หมดพืชผักขมๆทำได้หมด เป็นปุ๋ยชั้นดีนะปุ๋ยพืชสดเนี่ย มันจะทำให้ ต้นไม้เราเนี่ย งดงามแข็งแรงเพราะว่า ปุ๋ยพืชสดของเรามันมีสารเคมีนี่ ไม่มีสารเคมีเจือปน ปลูกแบบอินทรีย์ปลูกแบบปลอดสาร สบายใจได้เวลาทำปุ๋ยต้นไม้ยิ่งเขียวงามอันนี้เราตัดนู่นตัดนี่ไปนั่นน่ะ ตัดแต่งพืชไอ้ตรงกระถางตรงนู้นไป เดี๋ยวเรา ยังไม่รู้จะปลูกอะไรเพราะว่ามันอยู่ใต้หลังคานะเวลาต้องคอยตัดถ้าเขาสูงเนี่ยอย่างมันปูต้นนั้นก็ตัดจนกุดเลยแตกออกมาใหม่แล้ว ฮะ นี่มะยมต้นนี้ก็เป็นมะยมที่เรา ตัดปักชำตัดกิ่งปักชำ ตอนกิ่งหรือปักชำนะจำไม่ได้ละ แค่เนี้ยเสร็จเรียบร้อย ต่อไปก็พาชมสวนละ เดี๋ยวให้ดูแวบๆก่อน เดี๋ยวให้ดูแวบๆว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยว ถอดถุงมือก่อน เดี๋ยวถอดถุงมือก่อน รักนะจุ๊บจุ๊บ <laughs> โอ้ย ถุงมือก็เปื่อยแล้วจะเปื่อยแล้ว เรื่องให้ถุงมือเนี่ย ปกติเนี่ยไม่ค่อยไอ้นี่อยู่แล้ว เวลาทำสวนไม่ค่อยใส่ถุงมือ โดนด่านะได้แรงกระตุ้น <laughs> มีคนมากระตุ้นเข้ามากระตุ้นอยู่บ่อยๆใส่ถุงมือเลยโหไปดูคลิปแรกๆเนี่ย3 ปีที่แล้วไม่เคยใส่ปลูกมา10 กว่าปีไม่เคยใส่ <laughs> ยอมรับเลยมันใส่แล้วมันไม่ถนัดอุ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ย ฮะเอาเดี๋ยวต้องเอาขึ้นปกนะเวลานี่ เพื่อนกลุ่มปลูกผัก เอาพืชของตัวเองเนี่ยทุกชนิดเนี่ยเอาขึ้นปกคลิปไว้นะ ทำปกคลิปให้ได้นะ มาถ้าจะทำปกคลิปมันต้องมีการยืนยันตัวตนไปหาวิธีกัน มันมีคนสอนอยู่วิธีทำปกคลิปของ YouTube อะไรเงี้ยของ Facebook อะไรไหม เป็นไงจ๊ะเดี๋ยวก็ได้ขึ้นปกแล้วนะจ๊ะนี่เผือก นี่เผือกของช่องน้อยทำสวนร้องเพลงอย่างเพราะโอ้ยเผือกโอ้ยเหมือนบอลสีเลยอ่ะ <laughs> เอามากัดซะดีไหม พูดถึงบอลสีแล้วโมโห ใครที่อยู่ในกลุ่มบอลสีเจอเมื่อไหร่แคปให้ดูเลยนะไอ้พวกที่มันเอาเราไป โกงเอารูปเราไปโกงชาวบ้านเขาน่ะ ไอ้พวกเนี้ยเรากำลังตามสืบกระเจี๊ยบขาวก็ขึ้นแล้วนะจ๊ะสรุปทุกอย่างขึ้นหมดแล้วนะ ดูเนี่ยอ้อยดำของน้อยนี่เห็นไหม นี่ก็ใช่ โตแล้วแต่ยังไม่ได้แยกน้อยบอกว่าต้องแยกจะหามองไหนเดี๋ยวหามองก่อนนะอ้อยดำนะ เดี๋ยวพี่ต้องหาแล้วนะ อุ้ยดีใจมากเลยสวยงามต้องหาหม่องปลูกทั้งนั้นเลยเนี่ย เดี๋ยวต้องไปเวนคืนที่ ตรงไหนดี จะเอาเวนคืนที่ตรงไหนดี อู้ดูแหนแดงของคุณต้นสิ คุณต้นเกษตร Channel เขาขายแหนแดงขายหอยเชอรี่ด้วยนะไปดูช่องคุณต้นเกษตร Channel แน่นอีกแล้วนี่ ยังหากระมังไม่ได้เอามาใส่นี่เลยนี่ก็แน่นอีกแล้ว โอ้ย พันไมโครฟิลล่าใช่คุณต้นบอกแล้วเราจำได้ละเป็นไงจ๊ะสุขภาพดีไหมฮะแน่นไหมจ๊ะแน่นนี่ สุขภาพดีดีดู เบิงที่เบิงเห็นไหม นี่ เห็นไหมว่าสุขภาพแหนแดงคุณต้นดีมากเพราะฉะนั้นเอาใส่ไหนดีเอาเป็นปุ๋ยชั้นดีเนี่ยนี่อ่ะ เอาใส่นี่อ่ะกินอ่ะเดี๋ยวใส่ปุ๋ยให้ สาวน้อยกัน นี่ อะไรวะลืม แก้วมังกร <laughs> นะเอามา อ่ะเป็นปุ๋ยให้แก้วมังกรกันนี่เดี๋ยวคอยดูนะ อันนี้มันโผล่ติ่งๆมานี่คืออะไรเพิ่งจะปลูกเป็นครั้งแรกนะเนี่ยเผือกก็เช่นกัน กระเจี๊ยบขาวก็คงจะใช่ อ้อยดำก็ใช่นี่ที่น้อยให้มาเนี่ย สาวน้อยอ่ะเสียงดีเนี่ย เราจะทำอะไรหรือเปล่า เดี๋ยว เราจะหา <laughs> ทุกหายนี่กันนี่ให้สาวน้อยกินก่อนสาวน้อยยอยนี่ชบาเมเปิลของน้องเมลดี ช่องปลูกผักบนดาดฟ้านะจ๊ะน้องเมย์ เป็นไงล่ะของน้องเมย์เราก็แข็งแรงนะตัดปักชำก็ติดง่ายๆเนี่ย มันมีรสชาติเปรี้ยวๆนะอร่อยดีเราชอบ อุ้ยหอมหอมหอมก่อน ดูสิเนี่ยเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยนะนี่ กรมวิชาการเกษตรเขาคัดสายพันธุ์อย่างดีนะเขามีงานวิจัยนะ โอ้ย ขยายเราเอาไปใส่ไว้หลังบ้านเลยนะตอนนี้ก็ขยายดีแล้วนะ อุ้ยแข็งแรงอ่ะ กระมังเนี้ยกระมัง <laughs> กระมังนี้ของคุณต้นเนี่ย เอามา เดี๋ยว ขออนุญาต โปะแก้วมังกรเงิน นะจ๊ะนี่ เป็นปุ๋ยชั้นดีเลย แหนแดงไมโครฟิลล่า นี่อย่างไง นี่ เป็นปุ๋ยชั้นดี รอก่อน เดี๋ยวมีอะไรบ้าง วิดีใจมากเลยนะจ๊ะเดี๋ยวจะเอาขึ้นปกทุกคลิปเราจะตอนนี้เราจะใช้ วิธี เอาขึ้น ปกคลิปทุกคลิป แล้วก็ ขึ้นชื่อช่องให้ เป็นการโปรโมทช่องให้กันและกัน เราจะพยายาม ช่วยลากพวกกลุ่มปลูกผักของเราให้เจริญเติบโตงอกงามไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นกลุ่มปลูกผัก ทำต่อไปลงคลิปต่อไป ลงคลิปเยอะๆเดี๋ยวเราจะช่วย หลายคนก็ผ่านกฎแล้ว คนที่ผ่านกฎแล้วพยายามอยากไม่อยากเหนื่อยนะคนที่ผ่านกฎแล้วนะไม่อยากเหนื่อย ให้ไปทำอีกช่องนึง ถ่ายคลิปแบบลงรัวๆรัวๆไปเลยนะแล้วไม่ต้องไปสนใจอะไรใดๆทั้งสิ้น เปิดช่องมาใส่ชื่อช่องให้ตรง กับคนรักกลุ่มปลูกผักอ่ะ มีคำว่าเกษตร มีคำว่า อะไรนะ มีคำว่าปลูกมีคำว่าไร่มีคำว่าสวนมีคำว่าฟาร์มมี คำว่าการ์เด้น เพราะฉะนั้น ถ้าไม่อยากเหนื่อย คือเราไม่รู้ ว่าถ้าทำช่องเจาะกลุ่มแล้วเนี่ยแทบจะไม่ต้องไปแลก sub กับใครเลย ไม่เลย เราก็ทำของเราแบบเงียบๆอ่ะลงคลิปไปรัวๆไม่น่าเชื่อเลยว่ามีคนมากดติดตามของเราเกือบ400ไปแล้ว จริงๆตอนนี้นะแบบทำอีกช่องหนึ่งลงคลิปไปรัวๆเลยแล้วกันแล้วก็มีหลายคลิปหลายช่องที่ลงไปรัวๆแต่ถ้าไม่ลงแบบรัวๆก็ไม่มีคนมาติดตามนะ คือลงไปแล้วนิ่ง นิ่ง ห่างเป็นอาทิตย์เดือนหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็ไม่มีคนมาติดตามแต่มันมีคนเห็นแล้วมาดู โดยจะเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเราถ่ายคลิปพวกผักเขียวๆอะไรเงี้ยกลุ่มคนรักการปลูกจะมาเห็นเองนะ คนที่ ช่องมันจะลอยตัว ถ้าถ่ายคลิป ลงแบบรัวๆ คลิปยิ่งเยอะยิ่งดี ช่องลอยตัวดีมาก เราจะต้องพยายามบอกแนะนำเพื่อนๆที่รักการปลูกของเราทุกคน ให้ทำแบบนี้ แล้วก็อย่าลืมเอาคลิปทุกคลิปสำคัญที่สุดคือเอาลง playlist ตั้งชื่อเดี่ยวไม่ต้องแยก รวมไปเลย มีกี่คลิปลงกี่คลิป ลงช่อง playlist เดียวเท่านั้น ตั้งชื่อ เกษตร ตั้งชื่อผักปลอดสาร นั่นแหละตั้งชื่อใน playlist แล้วก็เอาลงไปแบบรัวๆเลยนะ เข้าใจใช่ป่ะ อันนี้เราอยากให้คนรักการปลูกอะ กลุ่มหัวใจดวงเดียวกันน่ะ ทำแบบนี้ นะจ๊ะไม่ต้องไปสนใจใครเลยทำแบบเงียบๆเลยลงคลิปแบบรัวๆเลย ใครมาขอ แลกซับที่ช่องตอบคอมเมนต์อย่างเดียว ไม่ต้องกลับไปหาใคร <laughs> เพราะถ้าเปิดตัวเมื่อไหร่เชื่อหรือเปล่าว่าจะมีคนเห็นช่องเยอะ พอมีคนเห็นช่องเยอะ อัตราส่วน ยอด sub ของเรา จะถูกแบ่งเป็น sub แลก sub sub ส่งกำลังใจ เพราะฉะนั้น มันก็จะทำให้ ยอด sub ของเรามันไม่ใช่ยอด sub ที่เป็นผู้ติดตามที่แท้จริง ใช่ป่ะ ลงไป เดี๋ยวเขามีเวลาเขามาดูเอง นะจ๊ะคนที่รักการปลูกอ่ะ เนี่ย ดูเอายอดมาปักทิมทิมก็ติดอันนั้นกระเจี๊ยบเราเอง ยอดมะยมอ่ะปักจิ้มจิ้มก็ติดแล้ว เดี๋ยวต้องเอาไอ้ที่ยอดมา ทำคลิปโชว์ซะหน่อย มี peanut butter น้องหนวด เห็นไหม คือใครให้อะไรเรามานะจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต จริงๆยกเว้นของน้องพาที่พาสวนผักหน้าร้าน <laughs> เมล็ดพันธุ์ที่ให้มาเนี่ย ดานโคงเดนเคียวอะไรเงี้ยอะไรของน้องพากระหล่ำปุมมัดไม่เหลือ <laughs> มันต้องแบบเป็นต้นๆแบบเนี้ยเนี่ยเป็นต้นๆอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยต้นๆอย่างเงี้ย ต้นๆเงี้ยจะอยู่ยาวเลยนะขยายได้ยาว <laughs> อันนั้นไม่รอดปลูกแบบจนเป็น ไม่ทันไรเลยไม่ได้ทำเป็นเมล็ดพันธุ์เลยของน้องพาพี่พาสวนผักหน้าร้านเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นต้นๆเงี้ยมันจะอยู่ยาวนะมันสามารถขยายต่อได้เรื่อยๆเนี่ยอย่างเงี้ยกระเจี๊ยบขาวของสาวน้อยไปดูช่องน้อยทำสวนร้องเพลงเพราะ น้อยทำสวน ช่องเดโชสุขอินน้องหนวดแล้วก็ พี่เนี่ยแหละสามคนเนี่ยสักวันนึงไปนัดเจอกันร้องคาราโอเกะกันนะ <laughs> ใครที่ชอบเพลงเพราะๆแนวไหนก็ได้แนวลูกทุ่งแต่แนวน้องหนวดอ่ะ ไปดูที่ช่องเดโชสุอินแล้วก็ช่องเกษตรนอกโรงเรียนเพราะน้องหนวด ขึ้นต้นคลิปมาก็ร้องเพลงให้ฟังแล้วสำหรับคนชอบอ่ะ น้องหนวดเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะ น้อยเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะ ส่วนพี่ร้องเพลงเพราะเมื่อสมัยสาวๆร้องเพราะมากพลังเสียงดีไม่ได้ชมตัวเองนะคะ <laughs> อันนี้ไม่ได้ชมตัวเองนะคะ สมัยสาวๆโอเคพลังเสียงเรายังสาวอยู่พลังเสียงจะเยอะ เยอะมากปอดใหญ่ แต่หลายๆคนเสียงเขาแบบ born to be มากเลย คือเพราะตั้งแต่สาวๆยันชราภาพก็ยังเพราะอยู่ใช่ไหม เหมือน แม่ผ่องศรี เสียงรถด่วนขบวนสุดท้าย แววฟัง ได้ ไม่รู้อะนั่นแหละใจหาย หัวใจน้องนี้แทบขาด โอ้โหเพราะไหมล่ะ อยากร้องคาราโอเกะ รอให้โควิดหมดก่อน นัดเพื่อนนัดฝูงไปปาร์ตี้มั่งทำแต่งาน พวกเราทำแต่งานนะ หาเวลาพักผ่อนบ้าง จริงๆ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกคน อันนี้ นะเห็นโสมของสิริมา นี่สิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นอันนี้ก็ขยายได้ไม่รู้จบเลย ไปดูช่องสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นนะจ๊ะมีช่องครัวด้วย นี่ ตามไปดูช่องแม่บีปลูกผักแม่บีน่ารักจริงๆอ่ะแม่บีเป็น น้องที่น่ารักมากๆไปดูช่องแม่บีปลูกผักไปดูครัวแม่บีอาหารใต้ แล้วก็บิ๊ก เบตต้าสมุยทำช่องน้องบีก็ทำช่องให้ลูกชายนะช่องปลากัดเพราะฉะนั้นช่องปลากัดก็จะไม่เหนื่อยเพราะเป็นช่องเจาะกลุ่ม เนี่ยเราถึงบอกว่าถ้าอยากจะ เปิดช่องแบบสบายๆให้ทำช่องเจาะกลุ่ม แล้วลงคลิปแบบรัวๆรัวๆรัวๆมันจะไม่เหนื่อย น้องบีเขาจะมีช่องเนี่ยปลูกผักแบบลงคลิปรัวๆโอ้โห 7,000 6,000 9,000เป็นหมื่นวิวอ่ะแต่เรายังไม่เจอน้องบีเขาจะเงียบๆเขาจะแบบอยู่เงียบๆ ทำแบบเงียบๆนะพวกเราอ่ะถ้าจะทำไม่อยากให้เหนื่อยอ่ะเจาะกลุ่มเนี่ยทำปลูกผักเนี่ยลงคลิปไปนู่นนี่นี่นั่นเวลาถ่ายแล้วก็ชี้ไปเนี่ยอันนี้กระเจี๊ยบขาวอันเนี้ยมะเฟือง อันนี้อะไรนะ เอ้า <laughs> เห็นไหมว่าสติไม่ดี สติไม่ดี หรือสมองเสื่อมกันแน่วะเนี่ย เริ่มแล้วนะนี่อาการหนักแล้วเนี่ยนะ คือมันนึกแต่ ดูดิเฮ้ยเป็นเนี่ยเริ่มแย่แล้วเนี่ย แย่แล้ว <laughs> ลูก โอ้ยตายแล้ว เราว่าเราแย่แล้วล่ะ ดูผักชีแล้วกัน <laughs> ดูผักชีแล้วกัน ที่น้องบีตอนนั้นอันนี้ผักชีของเราที่หว่านไปเยอะๆเป็นถุงใหญ่ๆแล้วรอดมาต้นเดียว ของน้องบีก็แยกไปแล้ว แก้วมังกร <laughs> แก้วมังกร ว้า ตายแล้วจะเป็นลม ฝากช่องน้องโอนใจรักเกษตรน้องโอนน่ารักมากนะน้องโอนเนี่ย เป็นเด็กดีด้วย เป็นเด็กดีขยัน เก็บเงินซื้อบอลสีเองเนี่ยเก่งมากไหมน้องโอนน่ะ แล้วก็ช่องทัชชาคนรักเกษตร เกษตรพาเพลิน น้องยา เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องพาไปดูนี่ ถั่ว เดี๋ยวต้องไปถ่ายถั่วฝักยาวนินการก่อน แล้วก็ น้องบุ๋มสาวบุ๋มกาฬสินธุ์นี่ปลูกพริกงามงาม สาวกาฬสินธุ์รักปลูก Channel ไปดู ปลูกพริกได้งามมากสวนเสริญเนี่ยโอ้ยเขียวไปหมดเลย แล้วก็ สวนน้อยร้อยเรื่องปลูกน้องอิ๋วนี่เขามือโปรเกี่ยวกับการปลูกผัก <laughs> น้องอิ๋วอ่ะ แล้วก็ น้องแตน บ้านสวนชวนปลูก น้องแตนนี่ ปลูกผักหลายชนิดมาก เยอะ แล้วก็ย่าจ๋าพาปลูกย่าจ๋าพาปลูกนี่เป็นคนที่ปลูกมานานแล้วเพิ่งมาทำช่องเหมือนกัน อันนี้ปลูกเก่งปลูกสลัดนี่เก่งไปดูได้ที่ช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคุณหน่อยบ้านไร่วังพยอมนี่ขายด้วยขายต้นไม้ด้วยไปตามดูคุณหน่อยนะ หญิงเหล็กหญิงแกร่งแห่งบ้านไร่วังพยอมนะจ๊ะทุกคน แล้วก็ เกษตรรักปลูก เกษตรอินทรีย์ชีวีสุขใจเนี่ยน้องจี๊บ เยอะเลยเราตอนนี้เดี๋ยวมันยาวไปแล้วคลิปอ่ะ นะจ๊ะทุกคน แต่เราก็ชอบคลิปยาวๆ ส่วนมากไม่ค่อยมีใครฟังจบหรอก เราเอามาวิ่งโฆษณา <laughs> อุ้ยเอาไปทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะอ้าวก็วิ่งช่วยกันวิ่งโฆษณา <laughs> ให้ญาติพี่น้องช่วยกันวิ่งโฆษณา จะ <laughs> ได้เงินค่าโฆษณาเยอะๆหน่อย ดูแลสุขภาพด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ทำคลิปยาวๆเถอะคนเขาจะดูแค่ต้นคลิปนะจ๊ะแล้วส่วนที่เหลือ พี่น้องญาติพี่น้องเพื่อนฝูงช่วยกันวิ่งโฆษณา <laughs> จะได้เงินเยอะๆหน่อย แค่นี้นะ